お出かけ日和ですって？何それ。能天気ね。
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม Herrscher TV นะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเกม Honkai Impact 3 นะครับผมอยู่การรีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเคียวเล่6ดาวนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะทำอะไรได้บ้าง ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นใครที่มีเล่นะครับผมแนะนำให้ปั้นอย่างยิ่งเลยเคียว6ดาวเพราะมันเพิ่ม damage มหาศาลมาก เคียว6ดาวถ้าจะให้สรุปนะครับผม มันจะเพิ่มความแรงคีตัวร่างขาวจะมี damage มากขึ้นนะครับผม แล้วก็มี damage 3แล้วก็ได้ total damage กายภาพอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่นิดแหละเยอะเลยนะ นี่ไงไหม จะเสริมร่างเนี่ยไหม เวโออะเวลีโอนาเวลีโอนาจะเสริมร่างเวลีโอนา เพิ่มขึ้น 70% เนี่ยแม้จะเสริมความแรงคีของร่างขาวเพิ่มขึ้นเห็นไหม แล้วก็มี damage เสริมแซมเข้ามาแล้วก็จะเพิ่มความแรงคีแล้วก็ boost ความเสียหายกายภาพขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมเป็นเคียวที่แนะนำให้ทำอย่างยิ่งนะครับผมถือว่าโหดเลย ผมลองทำแล้วก็ลองใช้ดูนะครับผมก็ ผมว่าเป็นเคียวที่ดีเลยอีกเล่มหนึ่งนะครับผม เล่น่าจะกลับมา meta ในอีกไม่นานนี้ละดูอีกทรงละก็ patch หน้าน่าจะมีการเคลื่อนไหวของเล่นะครับผมนะเตรียมตัวได้เลย โอเค เดี๋ยวคอยดูนะครับผมนี่คืออาวุธ EX มันจะมี damage เสริมไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหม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 มันจะมี damage เสริมไหม
この程度
เห็นยัง เมื่อกี้
怖くなんてないよ。
กด ulti ปุ๊บ
ゼーレと一緒に戦って。
ปึ้ง แรงมาก <laughs> แรงมากปึ๊บ
ゼーレはもう怖くない。
โอเคปึ๊บ
行くわよ。
แล้วก็เวลาเรากด ulti ปุ๊บมันจะทำงานสอดคล้องงี้พอเรา
私たちの約束
กด ulti มาร่างพอเรา
ゼーレをどこに連れて行く気ですか？
สลับร่างจากดำไปขาว ความแรงคีของไอ้ร่างขาวเนี่ยจะแรงขึ้นแบบ 70% เลยนะปุ๊บเห็นไหมมันจะมี damage ปุ๊บแล้วก็มี damage เสริมแซมเข้ามาอีกลองสังเกตดูดีๆนะเวลาเราชาร์จเตะ ปุ๊บปุ๊บ ไอ้นี่จาก stack ปานไอ้นี่ไม่นับไอ้นี่ไม่นับ ปุ๊บ ปึ้ง ปึ้งเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกับไอ้เข็ม สร้างเข็มขึ้นมารอบๆแล้วก็พุ่งแทงเข้าไปประมาณนี้ ซึ่งมันมี damage มากเคียวน่ะเพิ่ม total damage มหาศาลเลยคอยดูสังเกต damage นะนู่นไหม ไหมเอาเรื่องอยู่ ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวนะรอดูนะรอดูนะ ปุ๊บ นี่ 40,000 เห็นไหมปุ๊บอ่ะลองสลับร่างดูเนี่ยพอสลับร่างปุ๊บร่างขาวจะมี damage มาก คอยดูนะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ 95,000 70,000 เนี่ย damage เสริมมัน OP นะไปเคียวต้อง OP มากเลยครับผมถ้าว่า
よ。
ใครมีแนะนำให้เปิดครับผมนี่ 70,000 ไหม มันทำให้เล่มันสมดุลขึ้นครับผมก็คือเคียวเล่มนี้มันทำให้เล่ร่างขาวมี damage
みんなの信頼を裏切りません。
ควบคู่กับร่างดำร่าง dark อ่ะก็มี damage เหมือนกัน ซึ่งมันทำให้สามารถเล่นได้ทั้ง2 phase มันทำให้ damage ทั้ง2 phase ไม่น่าเกลียดเลย สามารถ burst ได้เรื่อยๆเลย จากตัวที่ว่า burst ได้แค่ร่างดำใช่ไหมมันทำให้ยกเครื่องเล่ใหม่ทำให้เล่ burst ได้เรื่อยๆเลยนะครับผม นี่คือประมาณนี้นะครับผมสำหรับเล่นะครับผมเคียวก็ประมาณนี้อาจจะมีอะไรไม่เยอะนะเคียวมีอะไรไม่เยอะ แต่ว่ามันเพิ่มมาที่ <laughs> แบบตรงจุดอะมัน buff เล่ด้วยการทำไพอาร์มหรือว่าทำอาวุธ EX ให้เล่ชิ้นเนี้ยได้ตรงจุดมากๆ มันทำให้เล่จากเมื่อก่อนบทบาทจะน้อยลงตอนนี้บทบาทเริ่มกลับมาแล้วนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ แต่จริงๆบทบาทน้องไม่น้อยลงหรอกน้องก็ยังมีบทบาทในหลายบทบาท แต่มันทำให้เล่นเล่นได้อะถ้าทำ EX แบบนี้นะ ประมาณนี้กัน โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราครับผมสามารถสนับสนุนผ่าน TrueWallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกัน